Ladies and gentlemen คุณกำลังมองหาคนหล่อและปกป้องเราได้อยู่หรือเปล่า คลิปนี้ผมได้รับเชิญไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Creator ทำให้ข้อมูลที่อยู่ในคลิปจะไม่ใช่ข้อมูล leak แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหลัง Feixiao เข้าสู่เซิร์ฟจริงภายในไม่กี่วันนี้ พอผมได้ลองสัมผัส Feixiao ดูแล้วก็รู้สึกว่า Feixiao มันบูลลี่มอนสนุกจังวะ ส่วน mechanic เป็นอะไรยังไงบ้าง เรามาดูกันเลยครับ Feixiao รักแรกพบครั้งที่ 19 ธาตุลมพาล่าสังหาร เก็บ ulti เป็นแต้มเหมือนแอคเคอรอน แต่ต้องให้เพื่อนช่วยตีถึงจะขึ้นได้ไว มีรอยยิ้มที่บาดใจ แล้วมีขวานพร้อมฟาดพวกหลายใจทั้งหลาย จุดอ่อนของ Feixiao จะมีอยู่ 4 อย่างครับ อย่างแรกคือเป็นตัวที่ห้ามติด debuff ประเภทควบคุมเด็ดขาด เพราะจะเปลี่ยนจากนายพลเป็นสิบตรีทันที อย่างที่ 2 คือตัวเอง ถ้าการโจมตีไม่ติด cri ก็จะเขินๆหน่อยนึง อย่างที่ 3 คือไฟจราจรขณะมีโล่ และสุดท้ายคือลูกเต๋าอเวนเจอรีนที่ไม่ว่าฟันกี่ทีก็ออกเลขนิดเดียว โดยรวมมองว่าเป็นตัวที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่เพราะเล่นง่าย แล้วจัดทีมตัว 4 ดาวได้เยอะ งั้นมาดูความสามารถของท่านนายพลเลยละกัน การโจมตีปกติจะไม่มีอะไรพิเศษ และจะเป็นท่าที่เราหลีกเลี่ยงไม่ใช้ถ้าเป็นไปได้ ส่วน skill จะตีตัวเดียว และทุกครั้งที่ใช้ skill โจมตีจะแถมการโจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้งทันที แล้วเมื่อใช้ skill จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นจาก trace เป็นเวลา 3 turn ด้วยนะ พรสวรรค์ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของ Feixiao แถมยาวอีกแล้ว แล้วก็มีอันนี้อีกหน้าหนึ่งก็คือบอกว่าแต้มพรสวรรค์เก็บได้มากสุด 12 แต้ม โดยเริ่ม fight มาเราจะได้ 3 แต้มจาก trace แล้วเมื่อฝั่งเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีม หรือตัว Feixiao ออก action โจมตี ยกเว้น ulti ของ Feixiao นะ แต้มพรสวรรค์ของ Feixiao จะขึ้น 0.5 แต้มหรือครึ่งวงกลม แล้วเมื่อเพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรู Feixiao จะเข้าไปโจมตีต่อเนื่องทันที คล้ายกับพรสวรรค์ของกาฟกาที่การโจมตีต่อเนื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นครั้งเดียว จนกว่าจะวน turn กลับมาที่ Feixiao อีกรอบถึงจะ reset เว้นซะว่าคุณจะมี E2 อะนะทำให้แก๊งโจมตีต่อเนื่องเก็บแต้มให้ท่านนายพลเร็วมากๆ ส่วนการกด ulti แทรก turn Feixiao เข้ามาจะไม่นับนะครับ แล้วถ้าก่อนที่จะวนกลับมาที่ turn ของ Feixiao แล้วไม่มีการโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์เลย หรือพูดง่ายๆว่าเพื่อนไม่ตีมอนเลย เมื่อเข้า turn Feixiao จะได้รับ 0.5 แต้มหรือครึ่งวงกลมจาก trace แทนครับ แต่ถ้า Feixiao โดน CC จากศัตรูไม่ว่าจะโดนกราฟก้าสะกดจิต หรือโดนสวาหลอกดูดไปออกรายการพี่หน่วงก็ยังเก็บแต้มพรสวรรค์ที่เกิดจากเพื่อนได้อยู่ครับ แต่จะไม่ตื่นมาโจมตีต่อเนื่องให้นะ หากตัวที่โจมตีอยู่ตายก่อนจะโจมตีต่อเนื่องแถม Feixiao ก็จะสุ่มหาเหยื่ออารมณ์ตัวอื่นแทน แล้วเมื่อ Feixiao ปล่อยการโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์จะได้รับ buff สร้าง damage เพิ่มขึ้น 60%เป็นเวลา 2 turn ด้วย ซึ่งเป็น buff ที่สำคัญมากๆเพราะเพิ่ม damage ให้เยอะ ulti จะใช้แต้มพรสวรรค์ 6 แต้ม ถอดเสื้อคลุมและโจมตีศัตรู 6 ที พร้อมปล่อยหมัดแถมอีกทีตอนจบ โดย damage จะแบ่งเป็น 2 ช่วง คือตอนโจมตี 6 ทีที่คิดเป็น 540% กับต่อยปิด 160% รวมทั้งหมดเป็น 700%ระหว่างตี 6 ที Feixiao จะสามารถลดหลอดศัตรูได้แบบไม่สนธาตุแล้วเลือกได้ว่าจะใช้ขวานหรือใช้ดาบปืนโจมตี โดยขวานจะตีแรงกับตัวที่จุดอ่อนยังไม่แตก ส่วนดาบปืนจะตีแรงกับตัวที่จุดอ่อนแตกแล้ว ตอนเล่นก็กดให้ถูกก็พอครับ แล้ว damage จะอยู่ที่ 140 อย่างที่กล่าวไป หรือถ้าคุณรีบหรือกลัวกดพลาด ก็เปิด auto หรือกด Space Bar รัวๆก็ได้ครับ แม้ ulti จะดูเวอร์วังอลังการ แต่ยังถือว่าเป็นการโจมตีทีเดียว หมายความว่า damage Super Break หรือ damage แถมของโรบินหรือโมเจ๋อก็จะขึ้นแค่ตอนจบเท่านั้นไม่งั้นโกงเกิน และ trace ของ Feixiao จะถือว่า ulti เป็นการโจมตีต่อเนื่อง และ damage cri ของการโจมตีต่อเนื่องจะเพิ่มขึ้น 36%ด้วย เทคนิคโหยาวอีกแล้ว อธิบายสั้นๆ คือทำให้ Feixiao วิ่งเร็วขึ้น และเป็นหนึ่งเดียวกับพายุทำให้เวลาวิ่งผ่านมอนตัวเล็กๆ ก็จะโดนดูดไปด้วย ส่วนมอนระดับ elite ขึ้นไปก็จะโดนโยกหัวเฉยๆ ไม่ได้โดนดูดไปด้วย ไม่งั้นมันจะฮาเกินไปให้เกียรติแย่งชิงกันบ้าง มินิเกมหมูก้นมนนี่สบายมากแทบไม่มีเวลาให้มัน react ด้วยซ้ำมันวิ่งหนีเราก็วิ่งไล่ทันอีก หรือจะเป็นโหมดทำลายไหอันนี้ก็โกงไม่แพ้กัน ราชาแห่งเกมคนต่อไปแน่นอน เมื่อโจมตีจะเปิดไฟและสร้าง damage ลม 200%ใส่ศัตรูทุกตัวและติด cri แน่นอน และศัตรูที่โดนดูดเกิน 1 ตัวขึ้นไป ทุกตัวที่เกินมาจะทำให้ตัวคูณ damage เพิ่มขึ้น 100%สูงสุดที่ 1000%ก็คือยิ่งมอนโดนดูดเยอะยิ่งแรงนั่นเอง มาส่อง Eidolon กันหน่อย E1 จะทำให้ตอนใช้ ulti หลังใช้ดาบปืนหรือขวานฟาดไปแล้ว การโจมตีครั้งต่อไปจะแรงขึ้น 10%ไปเรื่อยๆ โดยซ้อนทับได้มากสุด 5 ชั้นจนกว่า ulti จะจบ จะเห็นได้ว่า damage ที่ตีแต่ละทีจะค่อยเพิ่มขึ้นทีละนิด E2 จะทำให้ Feixiao เก็บแต้มพรสวรรค์ได้อย่างสายฟ้าแลบ เมื่อฝั่งเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือตัว Feixiao เองโจมตีต่อเนื่อง ก็จะได้แต้มพรสวรรค์เต็มๆไปเลย 1 แต้ม เก็บได้มากสุด 6 แต้มในแต่ละ turn ทำให้ E2 เป็น Eidolon ที่ทำให้คุณเล่น Feixiao ง่ายมากๆ E4 จะลดค่าทนทานของการโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์เพิ่มขึ้น 100%หลังจากโจมตีต่อเนื่องจะเพิ่มความเร็วให้ตัวเอง 8%เป็นเวลา 2 turn และ E6 การทะลวงความต้านทานทุกประเภทของ ulti จะสร้าง damage แรงขึ้น 20%และ damage การโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์จะถือว่าเป็น damage ulti ทำให้ได้รับผลพลอยได้จากเซตที่ใส่หรือ Light Cone ที่เสริม damage ulti ไปด้วย แล้ว E6 ตัวคูณ damage จะเพิ่มขึ้น 140%แรงขี้แตกแน่นอน มาส่อง Light Cone กันหน่อย Light Cone ของ Feixiao จะเพิ่มอัตรา cri ให้ 15%แล้วเมื่อโจมตีต่อเนื่องจะได้ stack ที่เก็บได้มากสุด 2 แต้ม โดยแต่ละแต้มจะทำให้ ulti ของ Feixiao เพิกเฉยพลังป้องกัน 27%เมื่อจบ turn stack จะหายไป 1 แต้ม รอบนี้ไม่รักการอ่านแล้ว ส่วนใครอยากเปย์ท่านนายพลและลังเลว่าเปิดอะไรดีระหว่าง E1 หรือ Light Cone แนะนำให้เปิดหารักแรกพบครั้งที่ 16 โรบินก่อน เหตุผลคืออะไรเดี๋ยวไปดูอีกที ส่วนถ้าใครมีโรบินแล้วก็จะแนะนำให้เปิด Light Cone มากกว่า เพราะได้ base stat จาก Light Cone และมีการเพิกเฉยพลังป้องกันศัตรูเวลาใช้ ulti ด้วย แถม damage E1 รวมๆยังสู้ Light Cone ไม่ได้ แต่ถ้าอยากเปิด Eidolon จริงๆ จะแนะนำให้เปิดถึง E2 ครับ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปรวมถึงกระเป๋าตังค์ของคุณด้วย และ E2 อย่างที่กล่าวไปจะทำให้ Feixiao เก็บแต้มพรสวรรค์เร็วขึ้นมาก ยิ่งเก็บแต้มได้เร็วยิ่ง ulti ได้บ่อย เปิดทั้งโรบินทั้ง E2 ทั้ง Light Cone เลยแล้วกันจบๆ ส่วนใครที่ไม่อยากเปิด Light Cone ประจำตัวก็จะมีตัวเลือกอื่นแทนดังนี้ครับ จะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ต่างกันระดับหนึ่ง โดยเฉพาะ Light Cone ร้านเฮอร์ตาที่ต้องมี buff เพิ่มพลังโจมตีด้วย ไม่งั้น damage Feixiao จะหายไปเยอะมาก ส่วนใครมี Light Cone ประจำตัว part ล่าสังหารตัวอื่นๆ แล้วคิดอยากจะโอนกรรมสิทธิ์ให้รักแรกพบครั้งที่ 19 ของผม อย่างเช่นของดรเลโช เซเล่ โทปาส ผมแปะไว้ตรงนี้ละ ได้เปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนกัน แต่จะไม่พูดเน้น เพราะประจำตัวก็ควรใส่ของใครของมันอยู่แล้วไหมนะ เราจะเห็นได้ว่า damage ส่วนมากของ Feixiao จะมาจาก ulti แถม Mechanic เอย Light Cone เอย Eidolon เอยก็ล้วนแต่เสริมให้ ulti แรงขึ้น หรือเก็บแต้มพรสวรรค์ไวขึ้นทำให้การอัพความสามารถ Feixiao ควรอัพ ulti ก่อน แล้วค่อยอัพพรสวรรค์ที่เพิ่ม damage การโจมตีต่อเนื่องกับ buff เพิ่มพลังโจมตี แล้วค่อยอัพ skill ท้ายที่สุด การโจมตีปกติไม่ต้องอัพก็ได้มั้งเปลือง มาดูที่การจัดทีมกัน เนื่องจาก Feixiao ต้องเก็บแต้มพรสวรรค์จากเพื่อนที่ได้โจมตีบ่อยๆ ทำให้ทีมที่ดีที่สุดจะหนีไม่พ้นทีมโจมตีต่อเนื่องที่มีโรบิน อเวนจูรีและโทปาส ส่วนใครอยากฟังว่าแต่ละตัวมีดียังไงก็มาฟังต่อกันเลยครับ มาดูที่สาย support กันก่อน ตัวที่เล่นคู่กับ Feixiao ดีที่สุดตอนนี้มองว่าเป็นโรบิน ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตี โบนัส damage แล้วทำ damage แถมเวลา Feixiao ใช้ skill โจมตีต่อเนื่องหรือ ulti แถมมี synergy ที่เข้าขากันมาก เพราะโรบินเองก็จะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นจากการที่ Feixiao โจมตีบ่อยๆ ถ้าเล่นคู่กันก็จะแนะนำให้ทำรองเท้าเป็นความเร็วครับ คู่หูปั้นเด็กแว้นก็เป็นตัวที่เล่นดีเหมือนกัน เพราะช่วย reset การโจมตีต่อเนื่องที่เกิดจากเพื่อนให้ Feixiao แล้วของโบรเนียมี buff เพิ่มพลังโจมตี damage ที่ทำได้และ damage cri แต่เมื่อหยิบโบรเนียมาเล่นอาจจะมีปัญหาเรื่องแต้ม skill ไม่พอ ฉะนั้นระวังกันด้วย ส่วนสปาร์เคิลเองก็มีเพิ่ม damage ที่ทำได้และ damage cri เช่นกัน Feixiao จะทำรองเท้าเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะ ถ้าเล่นคู่กับ 2 ตัวนี้โดนเหมยเป็นตัวที่เล่นได้โอเค ช่วยเพิ่ม damage ทั้งทีม และยืดเวลาการฟื้นฟูจุดอ่อนศัตรู แต่ลวนเหมยมีท่าโจมตีแค่ท่าเดียวทำให้ Feixiao เก็บแต้มได้ช้า สายฟรีจะแนะนำเป็นไหยา ที่มี ulti buff พลังโจมตีและความเร็ว แถมท่าแปะ debuff เป็นการโจมตีด้วย แล้วทำให้เพื่อนทำ damage ใส่ศัตรูตัวนั้นแรงขึ้นอีก และไหยา gen แต้ม skill ให้ด้วยแอสตาจะเป็นตัวที่อยากให้มี E4 ก่อนถ้าจะเล่นด้วยกันจริงๆ แต่โดยรวมเป็นตัวที่เพิ่มพลังโจมตีและความเร็วให้ทั้งทีมทำให้เพื่อนได้ออก action บ่อยและ skill ถือเป็นการโจมตีด้วย ส่วนตัวละคร sustain ที่ดีที่สุดตอนนี้จะเป็นอเวนจูรีนเพราะตัวเองได้ผลพลอยได้จากการที่ Feixiao ออก action บ่อยๆ แต่ที่สำคัญคือเพิ่มความต้านทานให้ทั้งทีม 50% หวังว่าจะโชคดีพอไม่โดน CC นะ หลิงชาเท่าที่ดูจากไลฟ์ 2.5 คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดที่จะมาแทนอเวนจูรีน เพราะทุกท่าเป็นการโจมตี มีน้องกระต่ายเป็นการโจมตีต่อเนื่อง แถมลบ debuff ได้ด้วย ฝูเฉียนจะช่วยมอบอัตรา cri ให้ทั้งทีม มีการกัน CC หนึ่งครั้งทุกครั้งที่ได้อาณาเขตใหม่ แล้ว ulti ถือเป็นท่าโจมตีด้วยฮัวฮัวจะเป็นตัวที่เอาไปด้วยและปลอดภัยแน่นอน แม้ท่าโจมตีจะมีแค่ท่าปกติ เป็นตัวที่ให้พลังงานทั้งทีมจะได้ออก action บ่อยขึ้น แต่ไม่เพิ่มแต้ม ulti ให้ Feixiao นะ แถมฮัวฮัวใส่เซตเพนาโคนีช่วยเพิ่ม damage ให้ Feixiao ได้ด้วย และสำคัญไม่แพ้กันน้องมีท่าลบ debuff ให้เพื่อน สายฟรีจะแนะนำเป็นกาลาเกอร์เพราะกาลาเกอร์เข้า turn ค่อนข้างบ่อยจาก ulti ulti ถือว่าเป็นการโจมตีและช่วย gen แต้ม skill ได้ค่อนข้างดีครับ สาย sup DPS ที่ดีที่สุดจะเป็นโทปาส เพราะ synergy เข้ากันมากๆ Feixiao ตี Feixiao แถม หมูปั่นอเวนเจลินชิปตก Feixiao แถมอีกรอบ เก็บเป้าหมายเดี่ยวได้เร็วมากจนสงสารมอนซิลเวอร์วูฟเป็นอีกตัวที่ช่วย Feixiao เก็บเป้าหมายเดี่ยวได้ดีจากการลดเกราะและแปะแพ้ธาตุให้ แต่ระวังเรื่องแต้ม skill ให้ดีนะ เจียวเชียวเป็น MSG อันใหม่ของเกม ช่วยทำให้ศัตรูโดน damage เยอะขึ้น แถมทำให้ ulti ของ Feixiao แรงขึ้นด้วยหากกางอาณาเขตหมาล่าอยู่ สายฟรีจะแนะนำเป็นเพลล่า MSG รสดั้งเดิม เพราะจริงๆ เพลล่าย่อมาจากไปกับทีมอะไรก็อร่อย โม่เจ๋อจะแนะนำให้มี E2 ก่อน ที่จะทำให้เหยื่อโดน damage cri แรงขึ้น 40%และความสามารถโดยรวมคล้ายกับโทปาสที่คอยซ้ำมอนเดียว เจกมีนาเป็นตัวที่ออก action ได้ค่อนข้างบ่อย มีการเร่ง action ตัวเองทำให้พอเล่นได้ และสุดท้ายกุ้ยไหนเฟินที่มีความสามารถคล้ายกับเจียวเชียวที่ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่ แน่นอนจะต้องเน้น cri เป็นหลัก เพราะไม่ cri และ damage จะหายไปเยอะมาก ทำให้ลำตัวเป็นอัตรา cri หรือ damage cri รองเท้าเป็นความเร็วหรือพลังโจมตีก็ได้ ขึ้นอยู่กับตัว sup ที่เล่นคู่ ลูกแก้วเป็นโบนัส damage ลม และเชือกเป็นพลังโจมตี Relics ที่แนะนำจะเป็นอันไหนไม่ได้นอกจากเซตที่ทำมาเพื่อ Feixiao นี่เอง นั่นก็คือเซต The Wind Soaring Valorous ที่เพิ่มอัตรา cri และเมื่อโจมตีต่อเนื่องจะทำให้ ulti แรงขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่และยังปลดล็อกพื้นที่ฟาร์มไม่ได้ ก็จะมี option อื่นให้เลือกใส่ตามนี้เลยครับ ซึ่งตัวเลือกค่อนข้างเยอะพอสมควร ส่วนจักรวาลประดับแน่นอนจะหนีไม่พ้นเซตที่ทำมาเพื่อ Feixiao เหมือนกัน นั่นก็คือเซตดูรันที่ทำให้ damage cri เยอะขึ้นตามจำนวน stack ที่เกิดจากการโจมตีต่อเนื่อง รองลงมาจะเป็นเซตอีซึโมเกนเซที่เหมาะกับทีมที่มีตัวล่าสังหารคู่กับ Feixiao เช่นโทปาสกับโมเจ๋อซึ่งทีมส่วนใหญ่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม สรุปแล้ว Feixiao เป็นตัวที่เล่นง่าย สู้ศัตรูได้สบายแม้ตัวนั้นจะไม่แพ้ธาตุลม เป็นตัวที่เล่นดีในโหมด End Game อย่าง Memory of Chaos หรือ Apocalyptic Shadow เพราะสร้าง damage ได้เยอะ ลดความทนทานศัตรูได้ดีแบบไม่ต้องสนธาตุจัดได้หลายทีม ตัวละครที่เล่นกันได้ค่อนข้างเยอะ รวมถึงสายฟรีด้วย แล้วก็เขาปกป้องเราได้ ส่วนจุดด้อยจะเป็นตัวที่เก่งเฉพาะบางโหมด ไปไม่ได้หลากหลายเหมือนแก๊งเอฟเฟกต์ทำลายล้าง เป็นตัวที่พึ่งเพื่อนร่วมทีมมากในการเก็บแต้มพรสวรรค์ แม้จะเป็นตัวที่จัดได้หลายทีม และต้องการตัว sustain ดีๆ เพราะ Feixiao บางพอสมควร เป็นตัวที่ไม่ชอบโดน CC มาก เพราะจะทำให้ action ไม่ออก แล้วเก็บแต้มพรสวรรค์ได้ช้า damage ทีมฟรีกับทีมพรีเมียมห่างกันอย่างเห็นได้ชัด ถ้าอยากให้ Feixiao โคตรโหดกระโดดตบ คุณจะไม่เหลืออวัยวะในร่างกายแล้ว แล้วสุดท้ายมาก่อนหลิงชาก็ผมชอบตัวเนี้ย มองว่าเป็นอีกตัวที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ แต่ถ้าอยากไปให้สุดจริงๆ ก็นี่โรบิน ตู้ต่อไป หลิงชา โทปาส ครบสุดยอดทีมที่เก่งที่สุดพอดี แลกไปกับอะไรอะเหรอ ทุกอย่างขอบคุณทุกคนที่สมัคร member กันเข้ามา คิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะหายดีแล้วมั้ง กลับมาบิดได้เหมือนเดิมละ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวด้วยนะครับ